วัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Glue Piece นะครับ วันนี้เราจะลอง ทัวร์ map ดูนะครับผมไปที่ทัวร์ตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ผมเรียกว่าน้ำแข็งเกาะน้ำแข็งนะฮะ เพราะว่ามีน้ำแข็งอยู่ตรงนี้นี่เอง เกาะนี้มันมีอะไรใช่ไหมครับ มันมีบอสครับผม ตีปุ๊บเราจะได้เคียวนะ นี่บอสเดี๋ยวตีให้ดูครับ อ๋อโอเค นี่ตีแล้ว โอกาสได้เคียวนี่คือยากมากนะทุกคน เดี๋ยว ผมจะให้ดูเคียวว่าเคียวมันเป็นยังไงนะ เป็นไงวะเดี๋ยว นี่หรือเปล่า นี่ฮะ เอ้ยไม่ใช่เคียวดิมันดาบไอ้ห่าเอ้ยมันดาบ ดาบมันเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ ผมไม่ได้อัพค่าดาบนะ เข้าไปก่อน จะพาไปดูอีกที่หนึ่งครับผมคือแซนนะครับผมที่มีบอสแซนนะครับอยู่ที่แซนเกิดอย่างฮะ โอ้มีคนน่าจะมีคนมาฆ่าแซนแล้วนะ โอเคนะครับผม อันนี้มีฮาคิด้วยนะฮะตรงเนี้ย ปึ๊บ นี่คือฮาคินะทุกคนแต่ผมเลเวล 2,000 แล้วไงเลยเป็นอย่างนี้มีออร่า กับฮาคิสังเกตนี่ครับผมจะไม่มีอะไรตีเราเข้าครับ อันนี้เป็นกระโดดนะ นี่พุ่งนะ นี้ผลที่ผมใช้ตอนนี้เป็น ผลมังกรนะครับผม ผลมังกรเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้อีก ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเอ้ยมันคืออะไรวะอ๋อตรงนี้เขาเรียกว่า ไอ้อันนั้นน่ะทุกคน มันเป็นที่ให้เรามายืน AFK ตรงเนี้ย ฟ้าก็จะผ่าปุ้ม เราก็จะตายไงแต่เราจะได้ดาบทุกคนอุ้ยตกน้ำ ผมไม่รู้ทำไมมันชอบผลักไปเองอ่ะเดี๋ยวจะมาดูตรงนี้ ตรงนี้คือเกาะเกิดนะครับผมเกาะที่เราจะเกิดนะฮะเกิดตรงนี้อันดับแรก เราก็ต้องมาต่อยตรงนี้ปูมปูมไม่ได้อัพค่าต่อยโอเค ต่อยต่อยต่อยปุ๊บมันจะมีอยู่ตรงนี้นะ นี่เป็นขายดาบ 1 2 3 4โอ้โหราคาอะไรเนี่ยนะฮะเป็นดาบกากๆเลย แล้วก็มาเกาะนี้เอ้าชิบหายละ บินขึ้นก่อนบินขึ้นก่อนคนบินขึ้นก่อน บินขึ้นบินขึ้น ถ้าเกาะนี้ถามว่ามีอะไรดีใช่ไหมฮะเกาะนี้มัน มีตัวเนี้ย มันคือจุดฟาร์มเงินนั่นเองทุกคน ฟาร์มเงินยังไงฮะทุกคนเห็นไอ้บอสตัวใหญ่ไหมนั่นแหละฮะฟาร์มเงิน เดินเข้าไปใกล้ผมติปูมโอ้ โอ้พระเจ้า ตรงนี้นี่ มันก็คือที่ฟาร์มเหมือนกันนี่แหละทุกคน ตรงนี้เป็นที่สุ่มผลกับที่รีผลแล้วก็ ที่รีอันเนี้ย ที่รีค่านี้ให้หมดเลยนะ ตรงนี้คือ เป็นที่ สปอนเรือกดเข้าไป กดปุ๊บเอา99นะ99นี่เลยกดปุ๊บเนี่ยเป็นเรือแรงๆเลย สุ่มผลสุ่มตรงนี้นะ ตรงนี้คือสุ่มผลเนี่ยนะเห็นไหมไอ้นูบอะเนี่ยนูบสุ่มผล ส่วนตรงนี้เป็นเกาะทะเลทราย เกาะทะเลทรายเป็นยังไงก็เอาไว้ฟาร์มบอสเหมือนกันแต่ มันจะมีบอสถือเขี้ยวอยู่แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วน่าจะตายมั้ง มีคนมาเอ้ยนี่ไงบอสถือเขี้ยวไปไหมวะดูก่อนไม่รู้เหมือนกัน ปูมโอ้ยอด ใช้ฮาคิฮะเดี๋ยวลองสู้ให้ดูนะฮะ จัดไป ผลที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นผลมังกรนั่นเองนะ ผลที่โหดนั่นไงชนะ ยอดจริงๆ เราจะไปบนนู้นนะฮะบนนู้นมีอะไรบนนู้นจะมีกระต่ายยักษ์สีขาวนะที่ ถ้าเราฆ่าแล้วถ้าเราฆ่านะ จะมีโอกาส drop ฮาคิราชันนะทุกคน โอกาส drop 0.1% นะถ้าจำไม่ผิดนะน้อยมากดูที่เกิดยัง อีกอย่างเกมนี้มีผลฟรีด้วยนี่ใช่ไหมนี่ผลฟรี อันนี้ผลควันนะมันจะเกิดทุกๆ15 นาทีมั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะ จะไปที่นี้อีก ตรงนี้นี่คืออะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นที่ฟาร์มนะฮะส่วนตรงนี้จะเป็นที่ อะไรวะมันเป็นที่ฟาร์มเหมือนกันแต่เราจะได้ดาบด้วยนะตรงนี้ดูปึ๊บอันนี้คือบอสนะผมให้เราไปตีบอส เดี๋ยวตีให้ดูไหวไหมเนี่ย ถ้าเราตีบอสปุ๊บเราก็จะได้ดาบเป็นดาบนี้ อันนี้มาใช่ไหมดาบนี้ครับผมแล้วให้เรามาตรงนี้ครับผม เดินเข้าไปตรงนี้เลย เดินเข้าไปปุ๊บเอ้ย คนเยอะจังวะเดินเข้าไปปุ๊บแล้วมากดตรงนี้นะ แต่เราต้องมีเงิน50 ล้านก่อนนะครับถึงจะมากดได้ ไม่มีเงินก็กดไม่ได้นะ เข้าใจ เกาะตรงนี้ก็จะเป็นเกาะตีบอสเหมือนกันแต่ อันนี้มันก็เป็นบอสอะไรสักอย่างนี่แหละครับไม่เคยตีเหมือนกัน ตรงนี้เกาะที่ผมเกิดเนี่ยเป็นเกาะบอสเป็ดนะจะมีเป็ดเกิดนะทุกคน เป็ดเกิดยังวะเป็ดไม่เกิดนะฮะ โอเคถ้าอีกอย่างถ้าเราใช้ผลเนี่ยแล้วเราลงไปในน้ำเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเลือดมันจะลดนะ แล้วบอสเป็ดเนี่ยมัน drop อะไรมันจะ drop ไอ้นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะเดี๋ยวพาไปดู ผมเคย drop ครั้งหนึ่งฮะแล้วมีคนมาขอซื้อผมเลยฮะเป็นตีบอสเป็ดอะอยู่ดีก็ drop อะ ไม่รู้ทำเหมือนกันไม่รู้ทำไมเหมือนกันทำไมถึงบอก drop แต่ ไอ้สมุดเอาไปทำอะไรใช่ไหมสมุดเนี้ยเอาไปทำอะไรเอาไว้ ทำให้ผลมัน awake นะทุกคน awake ผลก็คือ ทำให้ผลมันผลตื่นนะทุกคนตอนเนี้ยมันมี2ผลที่สามารถทำให้ตื่นได้เป็น ผลไฟกับผลสายฟ้ามั้งใช่ผลไฟผลสายฟ้า นะฮะแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือ ที่ spawn เกิดนั่นเองถ้าสมมติว่าเราไปเกาะไหนมันก็จะมีอยู่ทุกที่นะบางที่นะ ให้เรามากดปุ๊บลองตายดูฮะ กดแล้วลองตายดู เราจะไม่ตายนะอีกอย่าง ถ้าเราอยากได้ฮาคิจะมีอยู่ตรงเนี้ยผมไอ้นุตรงเนี้ยนี่เห็นไหมจะให้ซื้อฮาคินะฮาคิอาชังเอ้ยไม่ใช่ ฮาคิฮาคิทั่วไปกับฮาคิสังเกตอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะ ฮะ โอเคไหนมีตรงไหนที่ผมตกค้างไปอีกเปล่าดูก่อน ตอนนี้เดี๋ยวพาไปสุ่มผลแล้วก็แล้วกันนะ ลองสุ่มสัก4ผลจะได้ผลอะไรไปดูกันไป เกมนี้ผมเล่นได้ประมาณ1อาทิตย์ 1-2 อาทิตย์แล้วนะเล่นกับน้องผมน้องผมเล่นโหดกว่าผมอีกน้องผมอะไม่รู้แบบมันขยันเล่นเกินไปอะ คือผมก็เล่นเกมอื่นด้วยไงผมไม่ได้เล่นแค่เกมนี้เกมเดียวทุกคนคิดเอาน้องผมมันขยันเล่นมาก สุดยอดมันเลเวล 2,000 อะ 2,500 อะโคตรขยันอะ จะมาสุ่มผลให้ดูก่อนนะสัก4ผล ผลแรกเป็น ผลโอ้ ชิบหายละ ผลระเบิดนะทิ้งกาก ผลอะไรเอ่ย ผลอะไรไม่รู้นะ อึ๊บ นี่ผลได้ถ้าจำไม่ผิดก็คือผลได้อันนี้ ผลควันเหรอโอเคผลได้ผลควันอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ